สวัสดีค่ะ งาน CHONBURI วิ่งคนชนวิ่งควายนะคะ สะพานชลมารควิถีค่ะ บางแสน โอ้ ฟ้าแลบแป๊บๆฝนจะตกไหมมาลุ้นกันครับ ไปต่อค่ะ มา เป็นอาคัส เพิ่งได้สามกิโลเองพี่น้อง เหนื่อยมาก หกกิโลแล้ว หนึ่งชั่วโมงพอดีเลย ไม่ไหวอ่ะ สวยมาก ขึ้นเนินค่ะ
Distance six point four four kilometers. Total time one hour three minutes and twenty-seven seconds.
เรามาจากตรงโน้นนะคะ แถวดำๆนั่น อาเซเลน โอ้ นั่นใช่เราอยู่ตรงนู้น ลมดีมากเลยค่ะคุณผู้ชม กิโลเมตรที่เจ็ดแล้วค่ะคุณผู้ชม ลมแรงมากแล้วดู ไล่หลังเรามาคืออะไร คนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ CHONBURI วิ่งคนจะวิ่งไป อาทิตย์ที่สี่กันยายน ประมาณ แค่สิบกิโลไหมคะ ไม่ใช่ ห้าสามสิบ ไม่ไหวแล้ว ไปก่อน ซัมซุงเขาขึ้นชื่อว่ากันน้ำนะคะ กันฝนไปเลยค่ะคุณผู้ชม ตากฝนกันเลยทีเดียวค่ะทริปนี้ เอาสิ ยังไง อีกกิโลเดียวเองถึงไหนอะ เย็นมากเลยค่ะ ชอบ มาข้างหน้าก็เส้นชัยแล้วแต่เราก็ยัง นะ ดูลุงนะคะดูลุง ไปเรามาเส้นชัยอยู่ข้างหน้าแล้วค่ะพี่น้อง เรียบร้อยแล้วนะคะสิบกิโลเมตรหนึ่งชั่วโมงกับอีกสี่สิบห้านาทีข้างหลังเป็นลุง สวยงามมากเลยค่ะ